สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงความรักประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับราศีหรือลัคนากรกฎ เดี๋ยวเรามาดู นะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะก็ใครที่อยากจะทราบเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องอื่นๆนะคะ ดูคลิปดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกันยายนที่อาจารย์ออกไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เจาะลึกเฉพาะเรื่องความรักอย่างเดียวนะคะ เน้นๆเลยนะทำขึ้นมาเป็นของขวัญนะคะ พิเศษเลยในเดือนนี้มาดูกันค่ะว่าเป็นอย่างไรนะคะสำหรับความรักของราศีหรือลัคนากรกฎนะคะ มาดูกัน อือฮึ ตรงนี้ได้ไพ่ Energy เป็นไพ่เรือนะคะ เรือสำเภาด้วยนะ กรณีนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีการออกเดินทางกับคนรัก หรืออาจจะเป็นไปท่องเที่ยวนะคะ พักผ่อนนะ vacation นะคะ หรือเป็นลักษณะของการที่มีการเดินทางไปมาหาสู่กันระหว่างเรากับเขา หรือเขามาหาเราแบบนี้ หรือเราไปหาเขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของ um, love journey นะคะ เป็นการเดินทางในเรื่องของความรักนี่แหละ เออ ผจญภัยว่าชีวิตเดินหน้านะคะ อย่างไรต่อแบบนี้นะ ทีนี้ก็มีเรื่องอความรักความอบอุ่นให้เห็นนะคะ จากไพ่หมีนะ ตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของคนที่มีความอบอุ่น มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความ โอ้ เหมือนแดดบอทไกลๆ คืออาจจะเป็นคนร่างท้วมนะคะ เออ แล้วก็ มีลักษณะความเป็นพ่อสูง อันนี้อาจจะเป็นตัวเราหรือว่าตัวคนรักก็ได้นะคะ ท้วมๆหน่อยนะคะ หุ่นหมี คือตรงเนี้ยคิดว่า เราจะรู้สึกเหมือนกับ เขามีความอบอุ่น มีความน่ารัก แล้วก็มีความ เอ่อ เรียกว่าไงดีอะให้ความรู้สึกปลอดภัยกับเราได้นะคะ ใครบางคนที่เราเกี่ยวข้องอยู่หรือกำลังจะไปเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะ อืม เขาเป็นคน น่ารัก เป็นคนอบอุ่นแบบเนี้ย เดี๋ยวทีนี้เรามาดูไพ่ชุดหลักกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไร อยากทราบนะคะ ดวงความรักของชาวราศีหรือ ลัคนากรกฎนะคะ อยากรู้นะคะว่าดวงความรักของราศีหรือลัคนากรกฎในเดือนกันยายนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ The Hierophant ไพ่พระนะคะ มาใบแรกเลยดีๆ Ace of Wands The Hangman The Tower King of Swords Page of Swords Three of Cups Six of Swords Queen of Pentacles The Stars Bottom of the deck นะคะ คือไพ่ Three of Swords เอาละค่ะสามดาบเลย เกิดอะไรขึ้น อือฮึ ตรงนี้ก็น่าจะมีเหตุการณ์หรือเรื่องที่ ต้องใช้ ทั้ง ความใจเย็นนะคะ แล้วก็ สติปัญญาต้องเข้าเลยนะ เรื่องนี้คือ น่าจะมีเกณฑ์โดนหลอกมาหรือว่าเป็นความรู้สึกโดนหักหลังทรยศหรือโดน เอาเปรียบนะคะ หรือใช้คำพูดคำจาแรงๆ หรือเป็นการเลิกรากันเฉยๆแบบนี้ก็ได้ บางอย่างมันไม่ยุติธรรม การเลิกกันอย่างกระทันหัน นะคะ มีเรื่องผิดใจกันหรือโป๊ะแตกอย่างไม่คาดคิดความจริงที่ปรากฏเปิดเผยออกมาให้เราได้รู้ นะคะ เกี่ยวกับ บุคคลที่สามหรือว่า เรื่องของครอบครัวหรือตัวเขาเองแบบเนี้ยนะคะ ที่เราไม่คิดเลย ช็อกมาก ตรงนี้มันดูเหมือนกับเบื้องบนเขาพยายามปกป้องเรานะคะ ให้เราแคล้วคลาดให้เราหลุดพ้น ถ้าอะไรที่ไม่ดีเขาก็เบิกเนตร ใช้กรรมเสร็จก็คือได้รู้และได้แยกเลยแบบนั้นน่ะ แต่ทีนี้มันยังไม่จบอะสิประเด็นมันคือเหมือนกับมันจะมีการวนเวียนกันอยู่ เนื่องจาก The Hangman เนี่ยมากับหกดาบแปลว่ามันยังวนเวียนกัน มันยังไม่เลิก เหมือนจะเลิกแต่มันยังไม่เลิก บอกเลิกบอกราหรือว่าแยกกันไปไม่คุยกันแต่อาจจะวนเวียนกลับมาหากันใหม่ อันนี้ปวดหัวกว่าเก่าอีกนะ เออ อยู่คนเดียวก็ดีอยู่แล้วอะ ตอนนี้เขาจะกลับมาเพื่อนะคะ อาจจะเข้ามาสร้างความปั่นป่วนให้กับเรา จุดนี้เราต้องเดินหน้าแล้วแหละนะคะ เหมือนกับ ไม่ไม่ต้องไปสนใจอะว่าเขามารอบนี้เขาต้องการอะไร เพราะว่า มันก็เดิมๆ คือตัวเขาไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เห็น นะ ว่าเขาเปลี่ยน อือฮึ คือเหตุการณ์ในชีวิตเขามันเหมือนกับ มันแย่แล้วมันอาจจะส่งผลกระทบมาถึงเรา อาจารย์ว่า คนรักน่าจะมีปัญหาเรื่องเงิน นะคะ ระวังคนราศีตุล กุมเมถุนไว้บ้าง อืม อาจารย์ว่าไม่ใช่แล้วแหละ อืม เพราะอาจารย์ว่าเขาน่าจะเป็นคนที่เรียกได้ว่าเอาเปรียบเรามากนะคะ ในหลายๆแง่มุม เกือบจะทุกแง่มุมเลย คือตรงเนี้ย ต่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาพยายามช่วยอ่ะ มันรั้งไว้มันก็ไม่อยู่ เพราะคนคนนี้เขาอีโก้แรงมาก คือเขาเห็นแก่ตัว เขาเอาเปรียบ แล้วเขาแบบ คิดว่าตัวเขาเป็นศูนย์กลางของ universe center จักรวาลอะไรแบบเนี้ย คือปวดหัวมาก เพราะว่าเขาจะคิดว่าทุกคนสนใจเขา เขาคิดว่าเขามีเสน่ห์สุดๆ เบอร์นั้น และเขาทำตัวมั่นหน้ามั่นโหนกกับเรามาก คือเหมือนกับ ไม่แคร์ความรู้สึกเราพูดดูถูกเราสารพัด ดูถูกเราไม่พอดูถูกไปถึงครอบครัวเราด้วยแบบเนี้ย อาจารย์ว่าระวังต้องไปใช้หนี้แทนเขาด้วย เขาจะหาปัญหามาให้เรานะคะ ใครบางคนที่เห็นแก่ตัวแล้วก็ทำให้คุณเหมือนกับ คอร์ติซอล หรือฮอร์โมน <coughs> ขออภัย ความเครียดเนี่ย หลั่งตลอดเวลา คือ อาจารย์ว่าคนคนนี้เขานึกถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเขา เราไม่มีความสุขหรอก ถ้าเราอยู่กับคนคนนี้ต่อ ไม่มีความสุข เพราะว่าเขาดูแล้วเขาจะเอาเปรียบเราทุกอย่างเลย แล้วเขาจะมีเรื่องที่ว่าชอบเปรียบเทียบเรากับคนเก่าๆด้วย น่าเบื่อมาก ตรงนี้อาจารย์ว่าคุยไปก็ไร้ประโยชน์ ไม่มีประโยชน์หรอก เพราะเขาเป็นคนแบบนี้มันคือสอดอของเขาแปลเองนะคะ อืม Ace of Cups เนี่ย อาจารย์ว่าไปเริ่มใหม่ดีกว่า จะมีรักใหม่เข้ามาดีกว่าเดิม คือคนคนนี้เขาตอบโจทย์เรา ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก นะคะ ตัวเลือกเราเยอะอะ ทำไมเราต้องมานั่งสนใจไอ้คนที่มันทำแย่ๆกับเราอะ เออ แต่บางคนมีลูกไปแล้วเนาะ มันก็ต้องคิดให้ดีก็เข้าใจนะคะ แต่ถึงยังไงก็เหอะ คือ เออ มันจะมีคนพฤษภกัน มังกรเนี่ย ที่จะเข้ามาใหม่ หรือถ้าคนที่อยู่กับเราตอนนี้เป็นธาตุดินอย่างที่บอกไปพฤษภกันย์มังกรนะจะรู้สึกว่า ก็นั่นแหละอีโก้สูงมาก อยู่ด้วยแล้วปวดหัวนะคะ ตรงนี้ The Lovers คืออาจารย์ว่า ถ้าคนที่เข้ามาใหม่อ่ะเป็นคนธาตุดินน่ะดี ตรงที่ว่าเขาให้เกียรติแล้วก็รักเราจริงๆ วันนี้อาจารย์เห็นคนราศีกุมภ์ราศีพฤษภราศีราศีอะไรเนี่ย กรกฎเหมือนเรา เมถุนด้วย มีนนะคะพิจิก คือ ถ้าเราเกี่ยวข้องกับคนราศีเหล่านี้ที่พูดมาเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีปัญหาความรัก เรื่องของความไม่แน่ไม่นอนหรืออะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันปั่นป่วน ความห่างไม่คุยกันงอนไม่พูดกันอย่างเงี้ย อาจารย์ว่ามีอะไรก็ต้องเคลียร์แหละเงียบไม่พูดไม่ติดต่อมันไม่มีประโยชน์กับความสัมพันธ์หรอก ถ้าไม่คุยกันก็ไม่มีความสัมพันธ์อยู่ no communication no relationship simple as that นะคะง่ายแค่นั้นแหละ ตอนนี้อาจารย์ว่าใครบางคนที่เราไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยเขาน่าจะเป็นคนที่เรียกได้ว่าหักหลังเราหรือทำให้เราผิดหวัง และต้องระวังว่าต้องไปใช้หนี้แทนหรือว่า ต้องไปมีปัญหาแทนเขาหรือเขาจะเอาปัญหามาให้อยู่ดีๆหาศัตรูหาเรื่องหาราวมาให้ชีวิตเราแบบเนี้ย หาหนี้สินอย่างเงี้ย มีแต่ไพ่ที่บอกว่าให้ถอน นะคะถอนตัวออกมาถ้ารู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์ นะแต่อันนี้การตัดสินใจทุกอย่างเป็นของเราแค่คนเดียวคนอื่นไม่มีสิทธิ์นะคะเชื่อในเซนส์ของตัวเราเหนือทุกคำแนะนำแนะนำว่าดูส่วนตัวดีกว่านะเพราะกรณีนี้ค่อนข้างจะ specific หรือเฉพาะเจาะจงพอสมควรแต่จะรู้สึกว่าเราจะมีรักครั้งใหม่ที่ดีกว่า รอเราอยู่ข้างหน้าแต่คนเก่าเนี่ยเขาก็ยังอยากจะดึงเรากลับเข้าไปทั้งๆที่เขาไม่ดีเลยและเขาทำให้ชีวิตเราเนี่ยเหมือนวนกลับไปอยู่ที่เก่าเหมือนขับรถผ่านแยกไฟแดงตรงนี้แล้วย้อนกลับมาใหม่ที่ไฟแดงที่เดิมเลย นะคะตรงนี้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาพยายามจะสื่อกับเราทุกอย่าง ให้เราฟังเสียงหัวใจของตัวเราให้มากๆนะคะเราไปคิดถึงคนเก่าทำไมดูแล้วเรายังแบบวนเวียนนะ มันเลยดึงดูดให้คนนี้กลับเข้ามาอาจารย์ว่าคนใหม่เนี่ยเป็นคนที่จะพาเราออกมาจากวังวนตรงนั้นได้เป็นคนที่อบอุ่นเป็นคนที่รักเราจริงๆมีน้ำใจกับเราจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเลือกคู่ชีวิตผิดชีวิตเราก็เปลี่ยนนะ นี่อาจารย์ว่าเราน่าจะเลือกผิดแล้วแหละถ้าเราไปเจอคนที่เอาเปรียบเราทุกอย่างหาแต่ภาระหนี้สินหรือหาเรื่องมาให้เราอย่างเดียวมายืมตังเราตลอดเวลาแต่ไม่เคยมาให้อะไร นะคะ ไม่เคย provide ไม่เคยเป็นฝ่ายให้มีแต่เป็นฝ่ายรับ เขาน่าจะเคยหลอกคนมาหลายคนแล้วแหละก่อนมาเจอเราอะ และนี่อีกคือมันเหมือนกับมันมีเรื่องที่ติดการพนันหรือติดเกมนะคะหรือทำอะไรที่ว่ามันไม่มีประโยชน์เวลาเรามองเขาเราจะรู้สึก พัง ครอบครัวกำลังพัง คืออันนี้ให้เรามีจุดยืนของตัวเราเองให้มากกว่านี้และกล้าตัดสินใจมากกว่านี้คือตอนนี้เราไม่กล้าลงดาบเพราะเรากลัวว่าเราจะเฮิร์ตความรู้สึกของคนอื่นในบ้าน ในครอบครัวหรือผู้หลักผู้ใหญ่ทำไมเราไปรักคนที่เขาทรยศเรามีคนอื่นไม่รู้กี่ครั้งได้ ทั้งๆที่เขาก็ทำให้เราเจ็บ นะคะอันนี้คือเขาก็คงไม่รักเราอะถ้าเกิดเขาถ้าเขากล้าทำให้เราเสียใจอย่างเงี้ย อาจารย์เป็นคนพูดตรงๆนะรับได้ไหมขออภัยมากนะคะไม่ได้ตั้งใจพูดให้ใครเสียใจ แต่อาจารย์จะอ่านอย่างที่เห็นนะ พูดแรงอะบางทีต้องขอโทษ แต่คือบอกเลยว่าเขาไม่ไม่โอเคตรงที่ว่าเขาไม่รักเราหรอกถ้าเขารักเราอ่ะเขาไม่กล้าทำแบบนี้ค่ะเขาจะกลัวเสียเราไปอันนี้อาจารย์ว่าเขาน่าจะเข้ามาเพื่อผลประโยชน์บางอย่างก็ได้เป็นเรื่องของการหลอกใช้หรือเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่า มาตักตวงหรือกอบโกยโอกาสหรืออะไรดีๆบางอย่างไปอย่างเงี้ย นะคะเราอ่ะเป็นคนที่เสียสละมาโดยตลอดและต่อไปเนี่ยถ้าเราเลิกกับคนนี้เรามีโอกาสที่จะเจอกับคนที่เสียสละให้เราได้ทุกอย่าง จำคำพูดอาจารย์ให้ดีนะคะให้เราได้ทุกอย่าง คือเขา selfless ไงแต่ไอ้นั่นนะ selfish นะคะ คนใหม่อ่ะ selfless ก็คือว่า เขาไม่ได้นึกถึงตัวเองเลยเขานึกถึงแต่คนอื่นมาก่อน แต่ไอ้คนเก่านั่นน่ะนึกถึงแต่ตัวเองไม่เคยนึกถึงใครเลยเห็นแก่ตัวมาก นะคะอาจจะเจอกันที่เรียนที่ศึกษาหรือไปเรียนต่อแล้วเจออย่างเงี้ยหรืออยู่ต่างประเทศ ตอนนี้เราดูดีๆ research ให้ดีเกี่ยวกับคนคนนี้นะคะ หาข้อมูลเกี่ยวกับเขาหน่อยคืออาจารย์ว่าเราน่าจะไปเกี่ยวข้องกับคนมีชื่อเสียงหรือคนที่เป็นที่รู้จักเยอะนะมีสังคมกว้างขวางแบบเนี้ย นะคะ ตรงนี้ถ้าตอนนี้คนที่มีคู่มีปัญหากันนะคะเปิดใจคุยกันไม่ใช่เงียบห่างกันแบบเนี้ย อาจารย์ว่ามีคนมาส่องเราอยู่ตลอดเลยอะ แต่ไม่รู้จะดีหรือเปล่าคือตอนนี้เขาอยากให้เราเปิดใจนะเดินหน้ามองคนใหม่ๆนะคะให้ชีวิตเราแบบได้โอกาสบ้างให้โอกาสเราบ้างอย่างเงี้ยค่ะใครบางคนเขาหยุดคิดเรื่องเราไม่ได้เลยอาการหนักแล้วตอนนี้คือคิดว่าเขาสูญเสียความเป็นตัวเองไปชั่วขณะนะคะ เหมือนกับ ไม่เป็นอันกินอันนอนอันทำอะไรอะ่ะเออเขาน่าจะคิดถึงเราหนักเลย ตอนเนี้ยเขาจำทุกอย่างเกี่ยวกับรายละเอียดในวันนั้นอาจจะเป็นวันที่เราเจอกันครั้งแรกหรือวันที่เราเลิกกันแบบเนี้ย นะคะ อาจารย์ว่าเขารู้สึกผิดหวังท้อแท้มาก คือความรู้สึกของเขาคือคิดถึงเราหนักมากค่ะ คิดถึงเสียงคิดถึงกลิ่นคิดถึงเรา energy ของเราคือเขาพยายามเอาคนอื่นมา replace หรือมาแทนเรามันไม่ได้หรอกมันไม่ work เพราะเรามีแค่เราคนเดียวอะ มาดูดิ ตัวเก่ายังไงเนี่ย ตัวเก่าอยากกลับมาที่แท้ทรูจริงด้วย อาจารย์จับ energy เขาได้นานแล้วเนี่ย อาจารย์รู้ว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันแอบมาส่องเราอยู่ตลอด คือวนเวียนเหมือนฉลามอะว่ายวนอย่างนั้นอะ แล้วเขาอยากจะ return เขาอยากจะคืนดีกับเรา แต่ว่า ไม่ดีหรอกนะคะ คืออาจารย์ว่าเขาตอนนี้เขาอยากแต่งงานหรืออยากสร้างครอบครัวกับเรา คือเขารู้สึกว่าชีวิตเขาอยู่กับเราแล้วดีมาก เขามีเงินใช้ เขามีบ้านอยู่ เขามี อาหารกิน เขามีอะไรอะไรความรักความอบอุ่น แต่พอเขาไปอยู่เองอ่ะ โอ้ มันไม่ใช่เลย ผ้าก็ต้องซักเอง จานก็ต้องล้างเอง กับข้าวก็ต้องไปซื้อเอง คืออาจารย์รู้สึกว่าเขาไม่ดีอ่ะ ชีวิตเขาไม่ดี แล้วเขาไปเจอผู้หญิงหรือเจอผู้ชายที่มันแบบหักหลังทรยศเขาสารพัด คือเขารู้สึกว่าเขาอยากจะดาหน้ากลับมาหาเรา แต่เขาคงกระมิดกระเมียนเพราะเขาอายไง อายที่ตัวเองเคยทำไว้ก่อนไป แรงอ่ะ ก่อนไปคือออกตัวแรงมาก ล้อฟรีเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้อยากจะกลับมานะคะ เราก็อาจจะเอาอะไรยันออกไป <laughs> เพราะว่าคนนี้ไม่ดี เขาเห็นแก่ตัว และตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกเออพอเหอะนะ เพราะว่าเนี่ยยกมือขึ้นมาเลย คือเขาไม่ให้กลับเข้ามาในชีวิตหรอก ถ้าคนนี้ไม่ใช่อ่ะ มันหลุดออกจากการกระเด็นกระดอนเนี่ย เพื่อให้เรากลับมาตั้งหลักกลับมาเก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ เราหมดไปกับเขาเยอะมาก เกือบหมดตัวเลยกับคนเนี้ย เขาหลอกให้เราเปย์อ่ะ อาจารย์ว่าหลอกใช้เราเยอะมาก บอกไม่มีตังค์เราก็อู้น้ำตาไหล น้ำหูน้ำตาไหลรีบโอนไปอย่างเงี้ยค่ะ อืม ดูดีๆ คือตอนนี้เขาอยากให้เรา move on นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากให้เราเดินหน้าไปสู่อะไรที่ดีกว่า แต่ว่ามันมันต้องเริ่ม process หรือกระบวนการ healing หรือรักษาเยียวยาบำบัดฟื้นฟูอารมณ์ความรู้สึกจิตใจของเราก่อนนะคะ อืม แต่เรื่องสำคัญเนี่ยจะรักจะเลิกอะไรแบบพวกนี้มันสำคัญเนาะ ก็แนะนำเป็นการดูส่วนตัวน่าจะดีกว่านะคะ คนโสดเนี่ยอาจารย์ว่า มีคนที่น่ารักอบอุ่นนะคะ เป็นคนใจดีรับฟัง ช่วยเราคิดแก้ปัญหาต่างๆได้เนี่ยจะเข้ามาในชีวิตและเป็นรักครั้งใหม่ค่ะ ส่วนคนเก่ามีโอกาสจะวนเวียนกลับมา แต่ดูแล้วเราว่ามันไม่ work ไงเราก็เลยไม่กลับไป นะคะ แต่แล้วแต่กรณีเนาะโอเคค่ะ ประมาณนี้ในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้นะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ และใครที่อยากจะ ดูดวงแบบรายปีนะคะ ขออนุญาตแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าตอนนี้เปิดรับจองแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนปีหกเจ็ดนะคะ จะเปิดรับจองดวงรายปีของปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ เราจะดูเป็นภาพรวมนะคะ งานเงินความรักสุขภาพครอบครัวนะคะ ก็ดูทั้งโหราศาสตร์ดวงดาวนะคะ แล้วก็ไพ่ Tarot นะคะ ไพ่ชุดหลัก แล้วก็มีไพ่นางฟ้าหรือไพ่ Oracle ด้วยนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดได้นะคะ สำหรับแพ็กเกจดวงรายปี อยากให้ดูเป็นข้อมูลที่เราทราบไว้ก่อนนะคะ และเราจะได้มีเวลาเตรียมตัวเวลาที่เกิดอะไรขึ้นในแต่ละช่วงช่วงของปีเนี่ย เราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะคะ อาจารย์จะไม่ได้อ่านไล่ทีละเดือนแบบนั้นนะคะ อาจารย์จะอ่าน ดึงเฉพาะช่วงไฮไลท์ที่สำคัญนะคะ ว่าช่วงไหนเนี่ยควรที่จะตักตวงหรือกอบโกยอะไร และช่วงไหนควรที่จะระมัดระวังอะไรนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปอย่างน่าเสียดายนะ ก็จะได้เข้าใจด้วยว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไร พอถึงเวลาจะได้ไม่งงเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกๆคนเลยที่รู้สึกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังมีปัญหาหรือเหนื่อยล้านะคะ อย่างน้อยเนี่ยถ้ามีแนวทางที่ดีก็จะช่วยได้หวังว่าอย่างนั้นนะคะ และใครที่สนใจนะคะดูแบบสร้อยข้อมือนะคะ สอบถามรายละเอียดได้เช่นเดียวกันนะคะ กับ ไลน์ ไอ ดี เดียวกันเลยเนาะ ก็อย่าลืมนะคะไปกดไลค์กดแชร์ เพจ Facebook ให้อาจารย์ด้วยนะคะ เพจเปิดใหม่นะคะ ชื่อ Virada AngelBless นะคะ หรือลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ค่ะก็อาจารย์จะโพสต์ตลอดนะคะว่าที่ไหนที่น่าไปมูนะคะ สายมูอย่าพลาดนะ เพราะว่าเราจะ ให้พิกัดนะคะว่าควรจะไปไหว้กราบไหว้บูชาอะไร หรือถ้าใครที่ไม่สะดวกไปอยู่ไกลนะคะ ก็สามารถที่จะ ดูในโพสต์นะคะ แล้วก็มีบทสวดมีอะไรก็สวดตามได้ หรือจะเซฟเป็นวอลเปเปอร์เก็บไว้ก็ได้ รูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ย่อมดีอยู่แล้วนะคะ เป็นสิริมงคลนะคะ ให้กับโทรศัพท์ให้กับชีวิตเราด้วย ทีนี้เนี่ย ถ้าใครที่จะปรึกษาอาจารย์ในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ เลขทะเบียนรถ นะคะ ชื่อมงคล ชื่อธุรกิจนะคะ หรือฤกษ์มงคลนะ ลายเซ็นนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะคะ เออ จากที่ ไลน์ ไอ ดี เดียวกันนี้ด้านล่างคลิปนี้ละค่ะนะคะก็ศาสตร์ตัวเลขนั้นสำคัญชะไหนสำคัญมาก อิทธิพลของตัวเลขเนี่ยมีผลกับชีวิตของเจ้าชะตานะคะ แล้วก็เรื่องของฤกษ์งามยามดีก็สำคัญเช่นเดียวกัน จะทำอะไรควรที่จะทำให้ถูกเวลานะคะ ทีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของกาละใช่ไหมที่เคยได้ยินคำว่ากาละเทศะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของกาละนะคะ เรื่องของเวลานั่นเองสำคัญมากๆค่ะ แล้วก็เรื่องของตัวเลขเนี่ยมีอิทธิพลกับชีวิตนะ จะดีจะยังไงก็ตัวเลขก็ช่วยนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่า เออ เหมือนกับ ติดขัดไม่หายสักทีอันนี้อาจจะต้องมาดูก่อนนะว่ามันเกิดจากอะไรนะคะดูดูที่ดูดวงก่อนก็ได้แล้วถ้าเกิดเราทราบแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขอะไรเนี่ยก็มาปรึกษากันได้นะคะ ก็ดูแล้วเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยว่าใครที่อยากจะซื้อทรัพย์หรือว่าบ้านหรือ เลขที่อะไรเนี่ย คือเอามาปรึกษากันได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยที่ตอนนี้เหนื่อยใจเหนื่อยกายหรือว่ารู้สึกป่วยไม่สบายต่างๆก็ขอให้หายเป็นปลิดทิ้งขอให้ชีวิตดีขึ้นกันทั่วหน้านะคะและถ้าเครียดหรือนอนไม่หลับเนี่ยแนะนำให้ฟังคลิปนอนสมาธินะคะลิงก์ยังอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอนนะคะเพื่อฝึกจิตนะคะใช้พลังเนรมิตให้เกิดประโยชน์ในการดึงดูดสิ่งที่เราต้องการหรือคนที่เราต้องการในระหว่างที่นอนหลับนะคะพยายามคิดแต่สิ่งที่ดี คิดแต่สิ่งที่ชอบฟังเลือกฟังเลือกดูเลือกรับสารอะไรก็เลือกสิ่งดีๆและคลิปอาจารย์เนี่ยแนะนำให้ฟังหลายๆรอบเลยเพราะว่า message เนี่ยอาจารย์รับ channeling หรือสื่อมาอย่างเงี้ย อาจจะกระจัดกระจายนะคะแนะนำว่าฟังหลายๆครั้งเพื่อที่เราจะได้เก็บตกไม่มีพลาดจุดไหนที่สำคัญนะคะและพลังงานบวกที่อยู่ในคลิป อัดแน่นมากค่ะก็อยากให้รับพลังงานดีๆชีวิตเราก็จะได้ดีๆนะคะมีแต่พลังงานดีๆอยู่ เนาะเราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆกันนะคะทีนี้เนี่ย ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปเวลาออกมาใหม่ๆนะคะและกดไลค์กดแชร์คลิปให้คนอื่นที่คิดว่าเราแชร์ไปแล้วมีประโยชน์นะคะเออและอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ยสำคัญมากเลยดูกี่ครั้งก็เข้ามาคอมเมนต์กี่ครั้งก็ได้ค่ะนะอาจารย์อ่านหมดนะคะแต่อาจจะไม่ได้ตอบนะแต่ว่าอาจารย์ชอบอ่านเมนต์พวกเราอย่าลืมคอมเมนต์มาให้รู้ด้วยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างและอยากได้อะไรเขียนลงไปแต่ไม่ต้องระบุชื่อเบอร์โทรหรืออะไรที่เป็นข้อมูลส่วนตัวเด็ดขาดเลยนะคะไม่ต้องระบุเลยค่ะก็ขอให้ ทุกคนเนี่ยที่ติดตามดูคลิปอาจารย์นะคะไม่ว่าจะเพิ่งเข้ามาใหม่หรือว่าดูมานานแล้วอ่ะเออก็ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้าเลยแล้วก็ร่ำรวยมากๆชีวิตมั่นคงนะคะสุขสันต์นะคะทุกเมื่อเชื่อวันแล้วก็ขอให้สุขภาพดีแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยไม่มีโรคไม่มีภัยใครป่วยก็ขอให้หายนะคะขอให้อาการดีทุเลาหรือหายขาดไปเลยนะคะแล้วก็ขอให้สมหวังในเรื่องคู่ครองความรักได้แฟนดีคนรักที่ดูแลเราดีมากๆอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะก็เดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ